จริงๆอาจารย์ยังพูดผิดเลย นัย6สัมวิเกหิจิ คันถาเจวะคันถสัมยุตตาจะธัมมา คันถคันถสัมยุตตะองค์นั้นได้แก่โลทิ ที่ในนิติคตสัมยุตติสี่ทิฏฐิสัมสี่มีเจสิกประกอบเต็มเต็มเท่าไหร่คะ เต็มเต็ม
22
เต็มเต็ม
21
21 21เพราะมันเว้นสอง
ไม่ 21
เต็มเต็ม 21เอาโลทิออก
เว้นสอง
21ไม่มีมานะ
เหลือ19
แล้วทิฏฐิสัมสี่เจสิก17เอโลทิไปแยกขันธ์ธาตุ
เจ19
นามประกอบไปได้มี อะไร นามประกอบไปได้มี ขันธ์นามขันธ์สี่ หักขันธ์แล้วออกมา
สัง
สังขารขันธ์ออกไป ก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาวิญญาณ อาทิฏฐิเอาทิฏฐิสัมสี่มาคิดอายตนะธาตุอย่างเดียวทิฏฐิสัมสี่เป็น
มนา
มนายตนะเป็นมโนวิญญาณธาตุสังขารขันธ์บางส่วน
มโน
เท่าไหร่คะ
17
เป็นนั้น19
19ลบ2ก็เหลือ
19ลบ2เหลือ17
17ธรรมาแค่บางส่วนยกเจสิก19เว้นโลภะทิฏฐิ ต่อไปคันธาคันธสัมยุตตะเป็นนาม นาวิกรูปขันธ์หนึ่งโอ10ธาตุโอ10เศษหนึ่งไว้วิญญาณธาตุมี7ใช้ไปหนึ่งเหลือ6เว้นมโนวิญญาณธาตุเจสิก52ตั้งลบเท่าไหร่ฮะ
ลบ21
21เหลือ
31
31ก็คือมานะเจตสิกหนึ่งลบแล้วเหลือ31มีคำตอบเดียวค่ะมานะเจตสิกหนึ่งโทจกะสี่ ทิฏฐิฉาเจตสิกหนึ่งโสมนัสเจตสิก25อย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ต่อไปนัยสี่ นัยสี่ขันธ์อายตนะธาตุเหมือนกลับประธานบทเยธรรมาหลังคือบทนิเทศ สัมมปทาน สัมมปทานเนนะ องค์นับได้แก่วิริยะเจตสิกที่ในมรรคจิตสี่วิริยะเจตสิกเป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุก็ต้องนับสงเคราะห์สังขารด้วยกันสังขารมี50ลบวิริยะที่ในมรรคจิตสี่ออกไปก็เหลือเท่าไหร่19แต่วิริยะเจตสิกประกอบที่อื่นได้ไหม
ได้
ได้ไปประกอบที่อื่นได้จึงบวกกลับมาจึงเป็นนับสงเคราะห์สังขารขันธ์เจตสิก50ถ้านับสงเคราะห์เข้าลงมาก็เป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุเหมือนกัน เอธรรมาหลังก็คือสัมมาประธานถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบก็คือสังขารขันธ์หนึ่งธรรมายตนะหนึ่งธรรมธาตุหนึ่ง ต่อไปในยะสามขันธ์ต่างอายตนะธาตุเหมือน ก็ยังมีอยู่ในวงกลม อิทธินทริเยนะอิทธินทรีย์นำได้แก่อิทธิภาวะ อิทธิภาวะเป็นรูปขันธ์อิทธิภาวะเป็นสุขุมรูปก็เป็นธรรมายธรรมธาตุ ก็ตัดอะไรทิ้งตัดสุขุมรูปนับสงเคราะห์เวทนาสัญญาสังขารนิพพาน
ใช่ไหม
ใช่ใช่
วิมานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวา เวนาเป็นเวนาขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์สังขารเป็นสังขารขันธ์ทั้งหมดนี้เป็นธรรมายนะธรรมธาตุนะก็คือขันธ์ต่างกันนะ เป็นธรรมายนะเหมือนกันเป็นธรรมธาตุเหมือนกัน ถามเวทนาสัญญาสังขารนิพพานถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ คำตอบก็ยกมาเลยดอกจัน 3 1 1ต่อไปโสเกนะโสกะ
ลืม ลืมค่ะอาจารย์
ของธรรมได้แก่โทมนัสเวทนาเป็นเวทนาขันธ์ธรรมายธรรมธาตุนัยสี่เหมือนกัน นัยสี่ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงคือขันธ์ธาตุเหมือนกับประธานบทเยธรรมาหลังก็คือปฏิเทศ โสกะเป็นโทมนัสเวทนาเอาโทมนัสออกไปก็นับสงเคราะห์สุขทุกข์โสมนัสอุเบกขานับสงเคราะห์ลงมาเป็น เวทนาขันธ์ธรรมายธรรมธาตุได้เหมือนกัน เจธรรมาหลังก็คือโสกะ นับสงเคราะห์ได้ด้วยเวทนาขันธ์หนึ่งธรรมายตนะหนึ่งธรรมธาตุหนึ่ง เป็นนัยสองธรรมที่พระองค์ทรงแสดงสำหรับรูปคือขันธ์เหมือนอายธาตุต่างอสัญญีภวะธรรมได้แก่ชีวิตะนวกะกระ นับสงเคราะห์ลงมาเป็นรูปขันธ์อายนะเป็นรูปากธรรมมาธาตุได้รูปธาตุกับธรรมธาตุ อายนะต่าง อะไรที่เป็นธรรมาในรูปสุขุมรูป16ตัดทิ้งให้หมดนะ รูปารมณ์ก็ต้องตัดทิ้ง โอ12ยังมีรูปารมณ์อยู่ต้องตัดทิ้งก็เหลือโอ11เว้นรูปารมณ์ นับสงเคราะห์ลงมาดูซิโอ11เป็นรูปขันธ์ โอ11เป็นโอ9เว้นรูปายตนะโอ11เป็นโอ1ธาตุ9เว้นรูปธาตุแล้วเราสามารถเช็คได้นะขันธ์เหมือนกัน อายตนะต่างกันและครบ11ของรูป28นะ9 10 11ธาตุก็ต่างกันแล้วครบ11ของรูป28ก็คือ9 10 11ในยะสองถาม สังเกตตรงธาตุ ธาตุเป็นอสังคำถามก็เป็นอสัง ถามโอ11นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ขันธ์มี5ได้แล้ว1ไม่ได้ก็นามขันธ์4อายตนะทั้งหมดมี12ได้แล้ว9ไม่ได้3ก็คือตัวเขาเองรูปากธรรมมาบวกด้วยจิตจิตคือมนา ธาตุทั้งหมดมี18ได้แล้ว9ไม่ได้9คือตัวเขาเอง รูปธาตุกับธรรมธาตุบวกด้วยจิตจิตคือวิญญาณธาตุ7ได้แล้วก็เรียง ต่อไปเนื้อ5ขันธ์ธาตุต่างกลับประธานบทสุขายะเวทนายะสัมปยุตเตหิธัมเมหิ องค์นำได้แก่สุขสาคตจิต63เจตสิก46เว้นเวทนา จิตเจเว้นเวก็ได้สัญญาขันธ์ เจตสิก46ได้สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ สุข63เป็นวิญญาณขันธ์ สุข63เป็นมนายตนะเจตสิก46เป็นธรรมายตนะสุข63มีสุขกายหนึ่ง เป็นกายวิญญาณธาตุโสมนัส62เป็นมโนวิญญาณธาตุเจตสิก46เป็นธรรมธาตุจิตเจมาแล้วปรมัตถธรรมที่เหลือเหลืออะไร เหลือรูปกับ
จิตเจรูปนิพพาน
นิพพาน แต่ตรงนี้มีธรรมา เราต้องตัดสุขุมรูป 16กับนิพพานทิ้งจะเหลือแค่
สุขุมรูป โอ 12
โอ 12โอ12นับสงเคราะห์ลงมาเป็นรูปขันธ์โอ10โอ10แล้วเราสามารถเช็คได้เลย ขันธ์ต่างกันจริงอายตนะต่างกันจริงธาตุก็ต่างกันจริง หายี่ธรรมาหลังเราก็อย่าไปดูโอนิเทศหาไปเรื่อยๆหาปรมัตถธรรมสี่ที่เหลือจากรูป รูปถึงแม้จะมาไม่หมดก็ตัดทิ้งให้หมด ปรมัตถธรรมที่เหลือก็คือจิตเจตสิกนิพพาน มาได้หมดเลยอ่ะ โดยการแยกเป็นจิตเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน แล้วก็นับสงเคราะห์ถ้าเราแน่ใจว่ามีธรรมาหลังเราถูกอ่ะตรงนี้เราไม่ต้องแยกก็ได้ แต่ตรงนี้แยกให้ดูก็คือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์จิต89เป็นวิญญาณขันธ์ จิต89เป็นมนายตนะเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเป็นธรรมายตนะจิต89เป็นวิญญาณธาตุ7เวทนาสัญญาสังขารนิพพานเป็นธรรมธาตุแล้วเราก็สามารถเช็คได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขันธ์ต่างอายตนะต่างธาตุก็ต่าง นัยห้าถามอสัต นับสงเคราะห์ไม่ได้ได้ขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบอยู่เยธรรมาแรกก็คือ1 10 10รูปขันธ์1โอ10โอ10ต่อไปนัยสอง อนิทัศนะสัพปริเทหิธัมเมหิ เห็นไม่ได้กระทบได้อารมณ์คือโอฬาริกรูป11เว้นรูปารมณ์ โอ11เป็นรูปขันธ์โอ11เป็นโอฬาริกายตนะ9เว้นรูปายตนะ
อ้าว
ธาตุโอ11ได้โอฬาริกธาตุ 9 เว้นรูปธาตุ
ก็มันเป็นสุขกายกับสุขใจอ่ะ สุขกายได้กายวินสุขใจได้มโนวิน
ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงสำหรับรูปคือขันธ์เหมือนอายตนะธาตุต่าง ห้ามลืมใส่ตรงนี้ เพราะว่าเป็นกฎเกณฑ์ของเขา
คือ ธรรมของเขาอ่ะจิตตั้ง63 เนี่ย
รูป โอ 12
มันคือ1 บวก 62
เอาไปแล้ว 11รูปารมณ์ยกมา รูปยังเหลือสุขุมรูปอีก16ดึงมาด้วยค่ะโดยการรูปารมณ์เป็นรูปขันธ์เป็นรูปายตนะเป็นรูปธาตุ สุขุมรูป16เป็นรูปขันธ์ธรรมายธรรมธาตุแล้วเราเช็คได้เลยค่ะรูปขันธ์เหมือนกัน อายตนะต่างกันแล้วครบ11ของรูป28ธาตุก็ต่างกันครบ11ของรูป28 9 10 11 นัยยะสองถามอสังนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ในธาตุเท่าไรขันธ์มี5ได้ละ1ไม่ได้นามขันธ์4อายตนะทั้งหมดมี12ได้แล้ว2ไม่ได้ 10ก็คือตัวเขาเองโอ9เว้นรูปาบวกด้วยจิตจิตคือมนายตนะ
สองไม่ได้สิบ
ธาตุทั้งหมดมี18ได้แล้ว2ไม่ได้16ก็คือตัวเขาเองโอ9เว้นรูปธาตุบวกด้วยจิตจิตคือวิญญาณธาตุ7อันนี้ลืมปิด
เปิดเปิดไม่ปิดเอง
เอ้า
ต่อไปนัยยะหนึ่งนับสงเคราะห์ได้
ก็ อันนั้นไงวงเล็บปิดไงพี่
และไม่ได้
ไหนอ่ะ
ไอ้ข้างหลังอะคือวงเล็บปิดมันเป็น
อ๋อ มันเป็นรูป
รูปอ๋อ
รูป
ไงอาจารย์รูป
รูปายตนะ
สระอาอย่างนั้นมันเป็นรูปปลาเลยแต่
เออ
เปิดรูปา
จริงๆมันเป็นวงเล็บปิด
เหมือนสระอา
เออ
ไปเปลี่ยนใหม่
ใช่
แล้วอันน้อยหนึ่ง
นัยยะหนึ่ง วิญญาณปัจจยานามรูปัง นามคือเจตสิก52รูปคือรูป28และเอามานับสงเคราะห์ ได้ขันธ์4รูป28เป็นรูปขันธ์เจตสิก52ได้เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ อายตนะได้11โอ12ในนี้ โอราลิกรูป12เป็นโอราลิกายนะ10เจตสิก52สุขุมรูป16เป็นธรรมายตนะ ธาตุได้เท่ากัน11ก็คือโอราลิกรูป12ได้โอราลิกธาตุ10เจตสิก52สุขุมรูป16เป็นธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์มี5ได้ละ4ไม่ได้วิญญาณขันธ์1อายตนะทั้งหมดมี12ได้ละ11ไม่ได้มนายตนะ1ธาตุมี18ได้แล้ว11ไม่ได้ก็คือวิญญาณธาตุ7นัยยะ6สัมวิปเกหิจิ อวิจาราธรรมา องค์นำได้แก่ทวิ10ตติ11จตุ11ปัญจมฌาน23เจตสิก36และวิจารเจตสิกที่ในสวิจารจิต66รูป28นิพพาน จิตเจรูปนิพพานมาครบเลยไม่มี
เขาเปลี่ยน
ตัวประกอบนัตถิ วิป
พอรู้
ครบขันธ์ห้านะจิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าเป็นนักเก ไอนะรูปมาจิตมาก็ครบ12ก็เป็นนักเก องเหลือแต่วิญญาณธาตุที่จริงวิญญาณธาตุไม่เหลือแล้ว ตรงนี้ทวิ10ได้5ธาตุใช่ป่ะ
ใช่
ตติจตุปัญจะได้มโนวิน ในสวิจาระเนี่ย
จาระมี
มีมโนธาตุอยู่
มโนธาตุ
ที่จริงไอ้ตรงเนี้ย ครบวิญญาณธาตุ7แต่เขาคิดเอาแค่นี้สำหรับ ฎีกา นี่จะอะไรนะ ตามฎีกาเอาแค่เนี้ย เหลือไว้หนึ่งคือมโนธาตุแต่อรรถกถาไม่แสดง อรรถกถาไม่แสดง สองนิเทศก็คืออวิตักกะแล้วก็อวิจาระ ต่อไปในยะสาม ฌาน แล้วอะไรตรงไหนอะ แก
เขียนทำไมตกเนี่ย
ใช่
ตรง
คนเขียน
องค์ธรรมต้องเป็นสีแดง
อะไร
มันไม่ตรงด้วย
ไม่ตรงด้วย
องค์ธรรมต้องสีแดงเนาะ
มันไม่ตรง
ต้ององค์ธรรมต้องขึ้นข้างบนไง
ชาเนนะ ลบหมดเลย
ใครถ่ายรูปไปแล้วลบด้วย
ไม่ได้ถ่าย
ชาเนนะ เขียนตรงนี้
ขึ้นไปตรงลูก
ปากกาก็ไม่
ลูกศร
มีสีเลย
ตัวไหนนะเอาลบไหมลบลบ ลบลบลบไม่รู้เรื่องเลย
ชาที่ชอ
ลบลบ ชาเนนะชาไม่ยังจะไปใส่ชาเฉยๆแล้วใส่สระเอ
ชา
ชาเน
นี่
ชาเน
สระเอ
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 เขียนแบบธรรมดาไม่เอาหาง
ชา เน
นะ
องค์ธรรม
พี่พรมาพี่พร
เฮ้ย
ชา
ไม่ถูกก็แก้
โร
โอ้มองไม่เห็นเลย
ชา
ไม่มีสีเลยนะน่ะ
วิตกวิจารปิติสุขเอกตา
วิจารปิติสุขเอกตาเวทจา
สุขเป็นเวทนาขันธ์วิตกวิจารปิติเอกตาเป็นสังขารขันธ์ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุคำที่พระองค์ทรงแสดงสำหรับนัยสามคือขันธ์ต่างอายตนะธาตุเหมือน ก็ตัดเวทนากับสังขารทิ้ง ก็นับสงเคราะห์สัญญาสุขุมรูปนิพพาน นิพพานเป็นอสังขตังขันโตตเปตวาขันธ์มันไม่ตรงเลยเนาะ ขันธ์มัน
ชี้ฟ้า
ต้องขยับลงมา
สัญญาสุขุมรูปนิพพานเป็นธรรมายธรรมธาตุ นัยสามถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าใดคำตอบอยู่ตรงนี้แล้วยกมาเลยอ่านดอกจัน211
ตรงนี้จะได้หักคะแนนเยอะ
นัยหนึ่งนับสงเคราะห์ได้และไม่ได้เนววิปากะ เนววิปากะไก่เยอะไปหน่อย ไก่เยอะไปหน่อย เนววิปากะนวิปากะธรรมะธรรมา
ๆมัวแต่พูด
องค์นำคือกิริยา20เจตสิก35รูป28นิพพาน นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวา จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าอายตนะรูปมาโอ10ธรรม1 11แล้วพวกนี้เป็นธรรมาเหมือนกันเนาะ จิตมาเป็นมนาครบ12ธาตุ ในรูป28ได้โอ10ธรรม1บวกพวกนี้ด้วยโอ10ธรรม1บวกอันนี้ด้วย กิริยาได้2ธาตุ มโนธาตุกับมโนวิญญาณธาตุรวมเป็น13โอ10มโนธาตุมโนวิญญาณธาตุธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์ไม่มี หมดแล้วอายตนะก็ไม่มี ธาตุ ไม่ได้ปัญจวิญญาณธาตุ5อายตนะ1เหมือนกัน นับสงเคราะห์ได้และไม่ได้ นกามาวจราธรรมา องค์นำได้แก่มหคตจิต27โลกุตระจิต8เจตสิกเท่าไหร่38 35บวก36เป็น38นิพพาน มีตอนต่อไหม นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวา จิตกเจ มาก็ได้นามขันธ์4อายตนะมหคตจิต27โลกุตระจิต8เป็นมนายตนะ เจตสิก38นิพพานเป็นธรรมายตนะ ธาตุได้2มหคตจิต27โลกุตระจิต8เป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิก38นิพพานเป็นธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้รูปขันธ์1โอ10ถ้าได้ละ2ก็ได้16โอ10วิน6เว้นมโนวิญญาณธาตุ10มันเยอะไปหน่อย เอาสักตัว มันเป็นนัยยะ5ขันธ์ธาตุต่างกลับประธานบทปริเทเวนะ สัทธารมสัทธารมเป็นรูปขันธ์เป็นสัทธายนะสัตธาตุอันนี้รูปไม่มีธรรม เอนามาแรกก็จะเป็นนามขันธ์สี่นิพพานนามขันธ์สี่ก็คือจิตเจตสิก นิพพาน แล้วเรานับสงเคราะห์ลงมานามขันธ์สี่ก็คือนามขันธ์สี่อายตนะจิต8 9ในนี้เป็นมนาเจตสิกนิพพานเป็นธรรมา ธาตุวิญญาณ จิต8 9ในนี้เป็นวิญญาณธาตุ7เจตสิกนิพพานเป็นธรรมธาตุเนี่ยเรามาเช็คได้เลยขันธ์ธาตุต่างกันหมด หาเยธรรมาหลัง จิตเจนิพพานมาแล้วปรมัตถธรรมเหลือรูป28แต่ตรงนี้มีธรรมมาตั้งแต่สุขุมรูป16ออกไปก็เหลือโอ12เรานับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นรูปขันธ์โอ10โอ10นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยนามขันธ์4อายตนะ2ธาตุ8 4 2 8อันนี้ได้เขียนโอ10ไว้ก็ดีเนาะ ต่อไประยะ6สัมวิเกหิจิ สุขะสหคตาธรรมา องค์นำได้แก่สุขะสหคตจิต63เจตสิก46เว้นเวทนา ตัวประกอบก็คือสุขเวทนาและเอาตัวประกอบมาแยกขันธ์ในธาตุส่วนสัมปยุตสุขเวทนาเป็นเวทนาขันธ์สุขเวทนาเป็นธรรมธาตุใส่ไม่ได้ ให้ไปยกไปใส่บางส่วนธรรมธรรมธาตุก็ส่วนคือสุขเวทนา สุขะสหคตะเป็นนาม นามที่เป็นรูปขันธ์1โอ10ธาตุโอ10ใส่ไว้1วิญญาณธาตุมี7ดูตรงนี้ไม่ได้ต้องหักตรงนี้นะ สุขกาย1เป็นกายวิน สมนัต62เป็นมโนวิน วิน7หัก2ก็เหลือ5วิญญาณธาตุ5เว้นกายวินมโนวิน เจสิก ไปแล้ว47เหลือ5ก็คือโทติกะ4วิจิกิจฉาเจตสิก1แล้วอย่าลืมสุขุมรูปนิพพาน ต่อไประยะ1นับสงเคราะห์ได้และไม่ได้ ชีวิตินทริยัญจะ ที่จริงจะติดยอหญิงเนาะจะติดยอหญิง
ไม่คิดเลยเหรอคะอาจารย์
ใช่ จะติดยอหญิงยันจะติดยอหญิง
เขียนติดคำ
ธาตุจะหาร ชีวิตินทรีย์ทำได้แก่ชีวิตรูปชีวิตินทรีย์เจตสิกอุเบกินทรีย์ทำได้แก่อุเบกขาเวทนาแล้วเอามารวมกันนับสงเคราะห์ได้ ชีวิตรูปเป็นรูปขันธ์ชีวิตินทรีย์เจตสิกเป็นสังขารขันธ์อุเบกขาเวทนาเป็นเวทนาขันธ์แล้วก็เรียง
รูปเวทนาสังขาร
ก็รูปขันธ์เวทนาขันธ์สังขารขันธ์ รูปขันธ์เวทนาขันธ์สังขารขันธ์ ทั้งหมดนี้ เป็นธรรมาอย่างเดียวนะชีวิตรูปก็เป็นสุขรูปเป็นธรรมา ชีวิตินทรีย์เจตสิกเป็นเจตสิกก็เป็นธรรมา อุเบกขาเวทนาก็เป็นเจตสิกก็เป็นธรรมาเหมือนกัน ก็ได้อายตนะหนึ่งธรรมาหนึ่งธรรมธาตุหนึ่งนับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์สองก็คือ สัญญากับวิญญาณอายตนะทั้งหมดมี12ได้ละ1ไม่ได้11ก็คือโอ10มนา1ธาตุทั้งหมดมี18ได้ละ1ไม่ได้17ก็คือโอ10เป็น7ต่อไปในยะ2สัพปติเคหิธัมเมหิสัพปติฆะกระทบได้องค์นำได้แก่โอฬาริกรูป12นับสงเคราะห์ลงมาเป็นรูปขันธ์เป็นโอ10โอ10ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงสำหรับรูปคือขันธ์เหมือนอายตนะธาตุต่าง รูปไปแล้ว12ก็เหลือสุขุมรูป16นับสงเคราะห์ลงมาเป็นรูปขันธ์ สุขุมรูป16เป็นธรรมายนะสุขุมรูป6เป็นธรรมธาตุแล้วก็ เช็คเลยขันธ์เหมือนกันเป็นรูปขันธ์เหมือนกันถูกอายตนะต่างกันนับครบ11ถูกธาตุต่างกันนับครบ11ของรูป28ก็ถูก อายะ2ถามสังเกตตรงธาตุถามอสัง สุขุมรูป16นับสงเคราะห์ไม่ได้ได้ขันธ์ยธาตุเท่าไหร่ขันธ์มี5ได้ละ1ไม่ได้นามขันธ์4อายตนะทั้งหมดมี12ได้ละ1ไม่ได้11คือตัวเขาเองบวกด้วยจิต โอ้ตัวเขาเองก็คือโอ10จิตก็คือมนายตนะธาตุทั้งหมดมี18ได้ละ1ไม่ได้17ก็คือตัวเขาเองโอ10แล้วก็บวกด้วยจิตจิตคือวิญญาณธาตุ7หรือบทนิเทศที่เป็นรูปในยะ2ทั้งหมดเลย35นิเทศ ขันธ์ก็คือนามขันธ์4ส่วนอายตนะกธาตุก็คือตัวเขาเองบวกด้วยจิตจะเป็นคำตอบเสมอ